ดีเลยแหละครับผมบอกเลยถ้าผมเจอเนี่ยถือว่าเรียกว่าได้ดีแต่นั่นแหละความรู้มากมันเลยทำให้เราไม่ใช้เทคนิคแล้ว
เดี๋ยวนะขับขาสามเหลี่ยมนี่พี่มาร้อน
ยากนะทำไปเล่นแต่งรถแต่พอเมื่อไหร่ได้จับจุดมันได้ผมบอกเลยนวดนุ่มกว่าหลายเท่า โดนไหม
ก็โดนอยู่
แต่คนละ feel อารมณ์มันจะคนละแบบ
เจ็บ
มีวิธีวิ่งต่างกันใช่ไหมวิธี
Feeling การวิ่งต่างกัน
ต่างต่างกัน
เออ
เจ็บไหม
คือมันรู้สึกโดนกด
มันแหลมแหลม
ช่วยถ้าผมมองอย่างเงี้ยพี่นวดไม่ผิดเลยผมให้คะแนนผมไปพี่ผ่านแต่ให้ผมพูดในมุมสายตาที่ผมวิเคราะห์ในอะไรเมนนะมันมีจุดที่แบบอีกสักถ้าเต็มสิบอีกสักสามอ่ะพี่ปรับมุมหน่อยหนึ่งผมว่าคมกว่านี้เยอะครับ ตอนนี้แขนยังเบี้ยวองศาคนนวดเองมองไม่เห็นต้องดูในกล้องคนดูคนดูในกล้องมองเห็นปะเห็นปะดูแขน องศาเฉียงอยู่เห็นปะถ้าเอาอะไรมาลากเดี๋ยวพี่ค่อยดูคลิปพี่เห็นเลยว่าองศามัน
ได้ไหม
มันเบี่ยง
อันนี้
ถ้ากลับกันอ่ะพี่ชิปตัวมาทางนี้
เจ็บแหลม
ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ่ะอันนี้อันนี้เริ่มตรงเห็นไหมถอยตัวข้างหลังนิดนึงครับ
เบาๆเบามาก
ไหล่มันเกินอันเนี้ย
เอ่อถ้าถ้าเบามันก็ไม่ดิบ
เป็นไงบ้าง
ก็
เลย
รู้สึกว่าลึกขึ้น
ไม่ไม่ หนูอ่ะ
ความหน่วง
ยังไม่ลงน้ำหนักเลยแต่แต่ได้ยังไหว
ตอนนี้ตอนนี้ไหล่พี่ตรงแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ไหม
แต่หนึ่งเลยอ่ะมันยากตรงที่เตียงมันต่ำไปสำหรับพี่
แต่ว่ามันไม่ดิบเหมือนลงมันไม่ดิบ
พี่สูงแล้วพอเตียงมันต่ำไปการกดมันเลยยากลองสูงกว่านี้สักถ้าหมดเตียงสูงกว่านี้สัก
อืมอันนี้ดี
สิบเซน
สิบเซนนะ
ถ้าดิบอันนี้
ส่งแรงง่ายกว่านี้หลายเท่า
ดีไหม
อันนี้
แต่ก็โอเคนะ
มันมันดิบลงอยู่แต่ว่ามันมัน
มันมันคนละ feel
แหลก
ใช่คนละ feel แต่
มันคนละ
ของ
ตัว
feel
มันเหมือนกัน
และตัวพี่เองก็รู้สึกด้วยไหมว่า
รู้
คนละ feel
คนละ feel
อันนี้ได้
เพราะว่าวิธีการกดอ่ะไอเนี่ยมันจะซึมซึมซึม
ได้แต่ไม่แหลม
ซึม
ซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อย่างโต้อะเขาแน่นซึมแน่นนะซึม
ใช่ แล้วก็ลึก
แน่น
เหมือนกันแต่แน่นแล้วลึกลึกไปเลย
แน่นลึก
คือไม่มีความแกว่งเลยอ่ะ
ลึกมาก
เออ
คือมันเหมือนผมมีเป้าว่าจะพุ่งลงไปอ่ะ
ใช่
มันเลยทำให้การซึมแรงมันถึงมีระดับถูกไหมครับระดับในการซึมแรงว่าความแม่นยำก็ส่วนหนึ่ง
เออ
เมื่อกี้ใช่ป่าวว่าพี่กดเงี้ยถ้าคนทั่วไปมองก็เห็นว่าเฮ้ยแม่งดีคนโดนกดก็เรียกว่าดีตราบใดที่ไม่โดนกด
กดไหม กดไหม
อ่าอ่า
เพราะว่ามุมในการส่งความลึกมัน มันใช้ body ต่างกันนะครับผมผมว่าเจอคนขี้โกง
อ่า weight weight ของมุมมันต่างกัน
มันเป็นไงบ้างใกล้ใกล้
เออเออคือมุมกระทำอ่ะมันคือต่อยไปเนี่ยโดนเหมือนกันแต่มุมในการ
เอออันนี้ผมเข้าใจ
มันมัน
กระทำแม่งต่างกัน
แล้ว feeling ของของคนโดน
นะคะ
แรงมันปั้นๆ
ก็ต่างกัน
เขาจะรู้สึกเลย
มันไม่มัน
เออ
และตัวเราเองอ่ะ
ไม่ลงมัน
ใช่ผม
มัน
สะท้านกลับมาต่างกันด้วย
แรงมันป้านๆใช่
เออมัน
ต้องให้ดี
เนี่ย มุมมุมแขนที่ไม่ได้ ไม่ได้บอกนวดผิดนะอันนี้ก่อนถ้าสมมติเอาเทคนิคผมเป็นหลัก
อือฮะ
อย่างเงี้ยสำหรับผมมันเรียกว่าผิดเทคนิคผม
เดี๋ยวให้ตัวน้องลด
ถ้าถามว่านวดได้ไหมผมไม่ว่า
ก็พยายามจะเอาเทคนิคนี่แหละ
เข้าใจไหมผมผมผมจะบอกว่านวดได้แต่ถ้าแต่ถ้านับเป็นเทคนิคผมผมนับว่ามันยังไม่ได้
ก็จะมาเอาให้เหมือน
เข้าใจใช่ไหมไม่ได้บอกว่าพี่นวดผิดนะแยกประเด็นก่อนคือมันอยู่ที่ว่าการวางองค์ประกอบของ แขนและตัว
เป็นไงบ้างคะพี่ตะวัน
รู้สึกยังไงครับ
เคสบาย
อืม
สบาย
มัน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 แน่นอ่ะ
อืม
อืมมันแน่น
มันแน่น
อืม
ไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่อะ
อ่ะคราวนี้ผมจะใส่น้ำหนักลงไปนะ
ลองบ้าง
ไม่แน่นเอ้ยไม่ไม่ไม่เจ็บ เมื่อกี้
คือจริงๆนวดอะต่อให้ตึงแค่ไหนต้องไม่เจ็บครับถ้าเราทำได้แปลว่าเราบรรลุ
อื
ผมใช้คำว่าไร้กระบวนท่าที่ผมสอนผมใช้คำว่าไร้กระบวนท่า
ม
เป็นไง
เพราะว่าผมไม่เคยสอนท่า
พี่จอย
มันลึกขึ้น
แต่ผมสอนแก่นให้เข้าใจไหม
มันลึกขึ้นแน่นขึ้นใช่ไหม
จะลองเลยเขาอยากรู้รถมือจะ
ได้
แต่เรา
อืม
ได้ไหมได้เป็นไง
เทียบ
น้ำอันนี้ไม่ใส่
บ้าง
อันนี้
น้ำตาลจริงไม่ขมแบบกินบอระเพ็ดเลย
อะไรวะ
บอระเพ็ดเลย
ได้ไหม
อันนี้
อันนี้คือผมแค่ในสอบว่าถ้าผมใช้นิ้วอะลุกขึ้นมาจากเตียงอะทุกคน ดีดสถานเข้าไปในใจอะ
อันนี้แหลมไปใช่ไหม
ไม่ไม่แหลมไม่แหลมค่ะ
เป็นไง
ดีฮะ
สบาย
อะไรเนี่ยอันนี้ใช้นิ้ว
เออแต่มันแต่แต่ถ้าถ้าเทียบกันแต่จะไม่ไม่ไม่แน่นเท่า
อ่า
เออมันยังมันเบา
มัน ยังไม่แน่นยังไม่แน่น
มันเออมัน
เจ็บไหมครับ
มันยังไม่ลึกอ่ะ
ปวด
อ่ายังไม่ลึกใช่ไหม
มันโดนผมไหม
มันปวด
มันปวดอะไรครับ
ปวดตรงกดอ่ะ
ได้ไหม
มันมันแข็งหลังเลย
ไม่ได้ครับก็เขาพอเขาตึงมากมันรู้สึกโดนแทงมันปวดแต่มันไม่ได้
ยังไม่ลึกนะถูกแล้ว
ถ้ายังไม่ลึก
หลักการยังไงก็ได้ครับแค่ให้ไม่เขาไม่ให้เขาเจ็บชั้นผิว ไม่ให้เขาเจ็บแผล
อืม อืม
ถ้ามันหน่วงมันปวดมันตื้อ
นี่ไม่กดลงมาขา
ดีแล้วดีแล้ว
ถูกทางแล้ว
นะ
อันนี้รู้
ขา
อืม
ถูกทางแล้ว
ซ้ายยัง
อันนี้รู้สึกเจ็บๆตรงนิ้วครับ
ลองขานี้
แล้วถ้าหนูกดไปแล้วรู้สึกเจ็บผิว
ครับ
แปลว่าแรงผิดละแรงทะลุไม่ผ่าน
อืม
สามเหลี่ยม
อันนี้เริ่มเจ็บเจ็บครับ
ต้องบิดกล้ามเนื้อเอาแกสต็อกออก
<laughs> เลยเจ็บ
อันนี้คือความ
ใช่ลองเรื่องลองเรื่อง
อันนี้คือความ
ตอน
อันนี้เจ็บ
เก่าเกม
น
ไม่ใช่ผม
ก่
ะ
กดแต่ผมบิดบิดกล้ามเนื้อออกแล้วก็แทรกลงไปอีก
อนเมื่อกี้ที่ที่ลิจะพูดนะคือดีมากเลยก็
อะไรนะ
โอเค
อืม
แต่ มันมันเริ่มแน่นขึ้น
เริ่มแน่นขึ้นแล้วใช่ไหมแรงมัน
เออแต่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 ตอนนี้เริ่มแหละ
ไม่ได้เน้นแรง
เริ่มแหลมแต่มันมัน
ใช่
ทำไมก็
มันจะเป็นเป็นแบบพอพอมันจะ
แต่มันไม่แน่น
เราไม่เน้นเจ็บ
ฟิน กำลังฟินฟินแล้วมันก็แหลมขึ้น
กลายเป็นแหลมแล้ว
เนี่ยเจ็บเลย ยากนะกว่าจะทำให้เขาสบายได้
อืม มันไม่ใช่ง่ายเลยนะนี่
ของอาจารย์แน่นแล้วก็พอนั่นก็ค่อยๆลึกลงไปเพราะนั้นก็แหลม
แน่น แน่นแน่น
แหลมแบบลึก
ลึก อืม
อันนี้เจ็บ
ๆเออมันก็นี่นะ
อันนี้ถ้าถ้าแหลมนี่ก็คือใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้เจ็บมาก
อืม
ถ้าเกิดไม่ให้เขาเจ็บก็คือแน่น
เออสอง
อืมใช่
นุ่ม
เอาไปลองสองข้าง
แน่น อืม
อืม
พอแตะเสร็จมันจะ feel กล้ามเนื้อได้กล้ามเนื้อเขาจะมีการมีมีการ
นุ่ม
response ปุ๊บปุ๊บ
ใช่มันจะมีการบิดกันมา
อืมตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ใช่
อืม
ดีดไปดีดมาดีดไปดีดมาแล้วสักพักมันก็จะยวบปุ๊บหาย
อ๋อ
เมื่อวานมีใครทักอะไรที่คือ แจ้งแอดมินเสร็จระวังแอดมินเขาไม่ลดราคานะครับเราถ้าแจ้งเราจัดการกับเขาด้วยนะครับ
อ๋อ
มันแรง
เพราะผม control
ได้
ไม่เบาแต่ว่ามันมีแรง
กับเขาไม่ได้นะครับ แอดมินแอดมินเป็นแฟนกับน้องแฟนผม
อ๋อ
control เลยผมทำได้แค่
<laughs>
นะ
มันเคลียร์กับเขาให้จบนะครับเพราะ
น่ะ
ค่ะ
ปกติบางคนเราคุยกับเขาไว้เนี่ยแล้วปล่อย
มันมันดึงแล้วก็แบบมัน
เขาอ่ะ
มันไม่
จะบอกโอเคงั้นปล่อยถือว่าไม่เอาแล้วเขาตัดราคาครับผมอ่ะ
มันไม่เต็มวง
อ๋อ
control ไม่ได้ผมเคยเถียงกันเรื่องนี้
อ๋อ
อ๋อ
มันไม่
ไปคุยกับเขาเนี่ยผมไม่สามารถ control อะไรพวกนี้ได้
แรงไม่เต็มวง
ลองพิมพ์จัดการคุยกับเขาให้รู้เรื่องนะครับ
ใช่แต่ก็ยังไม่ได้โอนให้
ยังไม่ส่งใช่ไหม
ยังยังไม่ได้โอน เพราะว่าจะถามว่าไอ้นี่จะถามเรื่องเอ่ออะไรนะ
อันไหนดีกว่า
จะเรียนลงอะไรดี
จะเรียนจะเรียน
แอล ไอดี
จะ
เซไตเอาหมาย
เออ
ใช่เซไต
ถึงว่าเรียนจากกระดูกเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
อันนั้นเป็นเซไตไม่ใช่คอร์สทีดีแต่ที
อ๋อเซไตไม่ใช่คอร์ส
ดี อ่ะคือการยืด
อ๋อ อ๋อ
แต่คือคนละ feel
คนละ
อันนี้คนละหัวข้อเรื่อง
พอพอสมมติพอ
อ๋อหัวคนละ
แต่ถ้าผมแนะนำ
มัน
หัวข้อ
ขยับปุ๊บมันมีปวดนิดนึงแล้ว
ว่าอยากเชี่ยวชาญเรื่องการรักษาเลยอะ
ค่ะ
ก็หายปวด
ทั้งที ดีแล้วเซไตรวมกันอ่ะ
ใช่เพราะเป็นเร่งเป็นเร่งเอ่อกล้ามเนื้อให้
สามารถหากินได้ทั้งชีวิตแล้ว
อ๋อ
มันมากขึ้น เมื่อกดไว้ให้มันกดไปนี้แล้วก็กล้ามตึง
ก็จะเรียนได้กล้ามเนื้อแล้วก็เรียนการจัดกระดูก
นั่นแหละจะปรึกษาว่าจะเอาไหนดีคือ
มันก็จะคลาย พอมันคลายมันกลายเป็น
ผมแนะนำทั้งสองอันถ้าไม่ได้ติดอะไรแต่เซไตอ่ะมัน
แล้วตอนนิ้วพอแช่นานไปนานมันจะเริ่ม
แล้วเรา
เป็นคลิปจากกระดูก
เจ็บขึ้นเจ็บขึ้น
เราแล้วเราตกลงกันไป
ตั้งแต่คอยันปลายเท้า
ก็จะเป็นนิ้วอะ
ค่ะ
อยู่สามพันห้า
อ่า มันแหลมเกิน
เรียนได้ตลอดชีวิตกับ
มันแหลมกว่า
อืม
ที ดีอ่ะมีเจ็ดสิบกว่าคลิป
ใช้
พันสี่เก้าเก้า
อืม
เรียนได้ตลอดชีวิตเช่นกัน
อืม ตลอดชีวิต
อาจารย์ขออนุญาต
อยากโดนใช่ไหม
อยากลอง
โอเคมา
ทีดีเซไต
โอ้โห นุ่มแล้วนี่แต่ข้างนี้ตึงกว่า
นุ่ม
โอเคผมเพิ่มเทคนิคนิดนึงให้พี่แนนที่พี่มี skill
ทีดีกับเซไต
ดูนะครับถ้าสมมตินะครับ
อยากมอง
เอ่อตอนที่เรากดตรงเนี้ยต่อให้น่องนะครับมันเอ้ยน่องต่อให้ขยับด้วยการที่ทำ dorsiflexion หรือ plantar flexion ก็ตามถ้าสมมติดึงตัวมาหน่อยลงไปลงไป
อ่า ลงไปอีกลงไปอีก
ลงไป ถ้าพี่อ่ะสามารถเอาส้นเท้าไปยืดเขาอยู่ตลอดเวลาก่อนได้
อืม
แล้วดึงคือทำทำทุกทำทำทุก movement ให้มันสมบูรณ์คือหรือถ้าทำไม่ได้คือมือข้างนี้นะครับดันไว้
เห็นไหมน้อง
อันนี้ดึงแล้วตอนที่ทำอ่ะให้พี่หายใจเข้าก่อน พอหายใจออกพี่ค่อย move ตัว forward
เออ
ลึกไหมครับ
ขาเขา
แน่นตึ๊บเลยครับ
มันไปด้วยกันหมดเลยเนาะ
แน่นตึกอันนี้ผมยังไม่ส่งแรงอยากลองดูแรงผมไหม
ครับ
โอเคดูนะครับถ้าผมดึงเสร็จแล้วตอนที่ผมส่งแรงจะเป็นอย่างนี้ครับนอกจากผมเปลี่ยนลมหายใจแล้วผมจะสไลด์แรง อัดลงไปนิ่ง
อ๋อ
เจ้าของ
ๆอันนี้ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ถ้าสมมติผมจะเพิ่มแรงผมก็จะส่งแรงหาวัตถุอีก
โอ้ยพอแล้วครับ
น้องเน็ต
ดอกหนึ่งแล้วเข้าไปดัน
ไงบ้าง
โอ้ยไม่ไหวครับ
อืม
เบามาก
ถึงถึงมันจะโดนแต่มันรู้สึกหนักหน่วงไปนะมันไม่ได้เจ็บเลยถูกไหมครับแต่มันรู้สึก
พี่มนเบามาก
เอามากเลย
แรงลงไปเรื่อยๆ
ไม่ไม่พี่มน
มันหนักมาก
มันไม่ได้เจ็บแบบเจ็บแป๊บแต่มันหนักเกินไป
ทำทำทำเลยถ้าถ้าได้เจ็บแบบไม่บอก
ครับ
เพราะฉะนั้นมันสามารถเปลี่ยนทิศทางของแรงจากการที่
ได้แรงมันได้ไหม
พี่ใช้สิ่งรอบตัวในการ
เบาอ่ะ
ในการโยกแรง
ดึงแต่ที่ประเด็นคือมันต้องเขาเรียกว่าอะไรดีพี่อย่ากดได้ดีแล้วแต่หน่วงแต่
จริงๆ เนทแต่นวดเบาอยู่แล้วอ่ะ
เออเรานวดเบา
มันแน่นไม่พอ
นวดเบาอยู่แล้วอ่ะ
อยู่แล้วไง
ถ้าพูดจริงเหมือนขาดความแน่น
พี่มนยังเบาเลย
เบากว่านั้นอีก
หน่วงแล้ว
ใช่พี่มนยังเบาอ่ะเพราะเนทนวดไม่แรง
แม่นแล้ว มันขาดความแน่น
ใช่
มันเหมือนว่ามุมองศาอีกสักเล็กน้อยอ่ะที่พี่ต้องจูนอ่ะมันน่าจะแน่นกว่านี้ครับ ความแน่นรู้สึกต่างกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันถ้าใส่ความแน่นลงไปได้
แน่น
เขาจะไม่รู้สึกเจ็บอีกเลยครับมันรู้สึกมันโดนและแล้วค่อยจูนแรงให้พอดี
เราจะหาความแน่นมาจากไหนกัน
การหายใจครับใช้หน้าท้องในการกดอันนี้แขนที่ผิดมุมองศา แม้กดเหมือนกันถ้าผมใช้อย่างเงี้ยแล้วกดกับหลังระหว่างกดธรรมดาแต่ผมใช้เทคนิคในการผมกดแล้วผมส่งแรงให้ผ่านมันจะเป็น feel นี้ นะครับผมสร้างทุกอย่างเป็นสามเหลี่ยม แล้วผมก็ส่งแรง ลึกไหมครับ
ได้พี่เจ็บไหม
ลองลองไป
ลึกมาก
ได้ ไหม อ่ะ
แต่ไม่เจ็บถูกไหมไม่เสียดถ้าปกติกดเข้าไปเนี่ยเสียสะดุ้ง
อะไรนะ
ได้ไหม
เพราะฉะนั้นอยู่
ได้
เบา
ที่
โอเค
การทำให้สร้างฐานมันให้ได้แล้วก็เสียบลงไปครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
ฤาษีดัดตน
ลองดูลองดู
ท่านฤาษีดัดตนมา
เนี่ยมุมของแขนไม่ได้ครับ ศอกไหล่มันเกินศอกศอกกับไหล่ก็อยู่เท่ากันนะ